ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Twilight Show และนี่คือช่วงแรกของรายการคือช่วง
ครับ
Show Off นั่นเอง
ครับ ผม
Show Off ของเราในวันนี้จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากเราไปเห็นข่าวมา คุณชอบม้าไหม
โอ้ชอบมากครับผม
คุณจะเล่นโต๊ดเล่นกักหรือเล่นอะไรไม่ใช่
เฮ้ย
น่ากลัวอันนั้น
ไม่ใช่
ม้าเนี่ยจะเดินเดินได้ทีละสามตา
ไม่ใช่ ทำไมอะฮะ
ทำไมอ่ะ
เพราะมันจะเดินเดิน
หมากรุกอ๋อนี่หมา
อ่
อ๋อไม่
กรุก
าเห็นไหม
ใช่
อ๋อ
นะ
ม้ามันมีหลายแบบด้วยกันแต่ม้าที่จะพูดถึงในวันนี้ไม่ใช่ม้าแบบนั้นแต่เป็นม้าจริงๆเป็นม้าพันธุ์ไทยแท้ๆเลยท่านผู้ชม
ครับ
ครับ
แล้วก็เป็นพันธุ์ไทยลูกผสมก็มีเขาเลี้ยงไว้ท่านผู้ชมที่จังหวัดราชบุรีที่อำเภอบ้านโป่งเขาเลี้ยงม้าพวกนี้ไว้แล้วก็ออกงานได้ออกงานนะครับไปออกงานบวชนาค
ครับ ครับ
ม้าเนี่ยนะ
อ้าว
มามาออกงานบวชนาคให้นาคขี่
อ่ะ
อ๋อ
แล้วมันเป็นประเพณีตั้งแต่โบราณโบราณมาเลยท่านผู้ชมของอของคนในจังหวัด
อ๋อครับ
ในประเทศไทย
ครับ
ใช่
แต่ตอนนี้เหลือเลี้ยงอยู่ไม่กี่จังหวัดแล้วนะฮะจังหวัดที่เหลือเลี้ยงอยู่ก็มีเพชรบุรีราชบุรีนครปฐมนะครับกาญจนบุรีสุพรรณบุรีพิจิตรพิษณุโลกและก็จังหวัดตากนะฮะเหลืออยู่น้อยเต็มที่แต่วันนี้ที่จะพามานี่มาจากจังหวัดราชบุรี
ครับ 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 ครับมา
มาจากอำเภอบ้านโป่ง
จังหวัดผมจังหวัดผม
เดี๋ยวแล้วมันมันจะมันจะตื่นเต้นไงนะม้าก็เดินปกติหรือ
ไง เออโอ้ยครับ
เฮ้ยตื่นเต้น ผมเลยเนี่ยผมกลัวคนจะถามเงี้ยก็เลยไปถ่ายมาให้ดูว่าเวลาเขาออกงานเขาออกยังไงเราไปดูพร้อมๆกันเวลาที่เขาออกงานเป็นไงน่ารักมากนี่เป็นกลุ่มม้านะฮะที่ชื่อว่าอาชาแดนซ์เขาเลี้ยงม้าไว้ท่านผู้ชมเป็นม้าทั้งพันธุ์ไทย
ครับ นะ ครับ
แล้วก็พันธุ์ไทยที่เอามาผสม
ครับ
เวลาเขาเลี้ยงเขาก็เลี้ยงอย่างดีเลย
นี่ฮะ
เลี้ยงเพื่อที่ว่าม้าเนี่ยพอมันอายุได้หนึ่งเนี่ยนะเขาก็จะเอาไปทำหากินได้
ครับ ครับ
แต่ว่าม้าอายุที่ใช้ได้จริงก็ปีกว่าๆเช้าขึ้นมาเขาก็ให้วิ่งอย่างเงี้ยเขาก็ฝึก
ครับ อ่า
อ๋อนี่ต้องซ้อมต้องซ้อม
วิ่งอ่าเหมือนเราดูในคาวบอยโบราณเห็นไหม
อ่า
เราดูในคาวบอยนะเออเราดูคาวบอยแต่พวกนี้เลี้ยงเหมือนคาวบอยจริงๆเลยเขาก็จะเลี้ยงไว้พออายุมันประมาณปีแปดเดือนมันจะเริ่มเนี่ยคึกคักคึกคักคึกคัก
ครับ อ่าเริ่มมีพลังเยอะ
เออ เออเออคึกคักคึกคักแล้วก็จะฝึกได้
เออ
เวลาฝึกไม่น่าเชื่อนะครับท่านผู้ชมมันใช้เวลาฝึกเพียงสองเดือนเท่านั้น
เอาทำไม
สองเดือนนี่เหรอฮะ
โอ
อ่าสองเดือนสองเดือนมันจะฝึกเนี่ยนี่เห็นไหมคุณเห็นไหมเวลาม้าทำหัวอย่างนี้ได้นี่คือม้าที่ผ่านการฝึกแล้วนะเขาจะทำ
้ ครับ
ใช่เพราะฟังคำสั่งแล้ว
ไอ้หัวลงไปอย่างนี้อ่า
อ่า
พอเขาเอาหัวลงไปอย่างนี้ได้ก็คือม้าฟังคำสั่ง
อ๋อครับ
พอม้าฟังคำสั่งนี่หยุดเห็นไหม
เออ
เห็นนะนี่นี่
อายา
นี่ครับ เขาเอาไปออกงานได้ท่านผู้ชมนะฝึกไว้สองเดือนและข้อดีคือม้าพวกนี้
อ๋อ ครับ
อายุใช้งาน
ครับ
หลังจากหนึ่งปีแปดเดือนแล้วใช้ได้อีกสามสิบหกปี
โอ้โห
โอ้
เออไม่น่าเชื่อสามารถใช้งานได้ใช่
เต้นไม่หยุดเลย
ไม่แล้วเสียง
อืม
อาหาร
ดังอย่างนี้ไม่ตื่นกลัวด้วยนะถือว่าโอ้โหเจ๋งมากนะฮะ
โอ้ยเขาฝึกเขาฝึกก่อนเขาฝึกก่อนนี่ฝึกไปเรื่อยๆแต่ที่พออะไรออกงานจริงๆนี่ครับ
เนี่ย
กระบวนงานของเขานี่ดูนะครับ
อ๋อ อุ้ยตัวนี้
ปกติบวชหน้าคุณต้องขี่กันใช่ป่ะ
ใช่
ใช่
ต้องขี่หรือว่ามีนั่งรถใช่ป่ะ
ครับ ขี่ถ้าขี่ก็ขี่เรียบ
ใช่ครับ ขี่เฉยๆเรียบ
อ่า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 นี่นี่ขอโทษฮะนาคไปอย่างนี้ฮะ
ๆฮะ แล้วแกจะถึงวัดไหม
ถึงฮะแต่ว่าพอถึงวัดแกลงมาแกกระดงกระดงกระดงนะฮะกว่าจะถึงฮะกว่าจะถึงนี่ฮะ
เออแปลกแปลก
เออมันมันเป็นประเพณีประเพณีที่แปลกและก็น่าสนใจ
เออ นั่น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 
นี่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 โอ้ยไม่ได้เลยแต่ละตัว
ซอยเท้าเลยนะ เออแปลก
นะครับตอนนี้เรา จะให้ดูแต่ วี ที อาร์ อย่างนี้ก็คงไม่เท่ถูกป่ะครับคุณโก้คุณเคยขี่ม้าจริงนะฮะ
แหม อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวหนูไปพามาให้ดีกว่า
คุณสามารถเหรอ
เอา
เดี๋ยวหนูไปเอามาให้ดูเลย
คุณให้มันดึบดึบอย่างนี้เหรอ
ขนาดนั้นเลย
ดึบๆเลย
เฮ้ย
อ้าวงั้นเดี๋ยวเราดูดึบดึบกัน
รอรอแป๊บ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 
อ่ะไป
นะฮะ เอาละครับ เอาละครับมาแล้วฮะ
โอ้โห
นาคมาแล้วฮะ
พ่อนาค
โอ้โหพ่อนาคเอ้ยเอาโหหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวพ่อนาคมาแล้วนะฮะนี่ดูซะก่อนฮะดูซะก่อน
ตัวที่พ่อนาคกำลังขี่นี่ เต้นแล้วดืดหน่อยนะ
โอ้โหตัวที่สองดีดดิ้นนะฮะ ตัวที่สองนะฮะ นี่ฮะ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะฮะพ่อนาค
เดี๋ยวลูกอ่ะ
เออพ่อนาค้
พ่อนาคเอ ย
ครับผม
โอ้โหเฮ้ยคุณโก้คุณขี่ม้าได้จริงๆอ่ะ
เท่มาก
ขี่ได้ครับผม
เฮ้ยสุดยอดมากๆเลย
เลยอ่ะ
จริงๆ ตอนนี้ถ้าม้าพูดได้อาว่าม้าจะพูดว่าอะไรครับ
หนักจังเว้ย
หนักอะเดหนักเดจะพูดอะไรจะพูดว่าหนักเลยนะฮะ
อุ้ยม้าเขารับได้น้ำหนักได้ไปกี่ร้อยกิโลครับผม
เหรอโอ้
เออ
หนูแค่เก้าสิบเก้ากิโล
โหสุดยอด สุดยอดมากที่เราเห็นอยู่นี่เป็นเป็นเป็นม้านะของอาชาแดนซ์นะครับอยู่ที่จังหวัดราชบุรีอยู่ที่อำเภอบ้านโป่ง
เออ ครับ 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 ครับ
บันโป่ง
นะ
ครับ
วันนี้เราจะคุยกับที่ปรึกษาคุณจักรพงศ์ธรรมวิเศษศรีเชิญทางด้านนี้เลยครับคุณจักรพงศ์ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสัดีครับ
บนะ
สุดยอดมากคุณจักรพงศ์คุณจักร
ครับผม
ครับ
พงศ์ม้าทั้งหมดนี่เลี้ยงไว้กี่ตัวครับ
เออมีสิบกว่าตัวครับ
สิบกว่าตัวเลยฮะ
สิบกว่าตัว
ครับ
นี่แสดงว่าเรายังอนุรักษ์อยู่
ใช่ครับคือมันเป็นศิลปะครับ
อ๋ออ๋อ
ซึ่งซึ่งเอ่อสืบทอดมาแต่โบราณ
อ๋อ
ครับ
ครับครับ
แต่นี้
ก็ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นเลย
เขาบอกเป็นร้อยปีนะ
เป็นร้อยปีครับผม
ที่ที่ราชบุรีเนี่ย
แดนเนี่ยนะ
ทำมาทำมาเป็นร้อยปีแล้วแล้วส่วนใหญ่ก็จะใช้กันในพิธีสำคัญสำคัญ
ครับผม
ครับ
อย่างงานบวชนาคเนี่ยใช้
ใช่ครับ
นอกจากงานบวชนาคแล้วงานอย่างอื่นไปไหม
งานมงคลฮะงานแต่งงาน
ครับ
อ๋อ
เอ่อเอ่องานมั่นงานอะไรพวกนี้ครับ
งานงานแต่งงานนี่คุณหมายถึงเจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่บนหลังม้างี้เนี่ยเหรอ
ทำได้ครับทำได้
เหรอ
โอ้
ครับผม
คุณไม่น่าเกลียดนะเพราะว่าเจ้า
ทำไมครับ
ครับผม
บ่าวลงมา <laughs> คุณจะไหวเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ผม ผมห่วงเจ้าสาวมากกว่าครับ
เออโอ้โหเออ
เจ้า
เจ้า
เออเออ
เออจริงด้วย
ไม่
เออ
ผมว่า
คุณ
แน่หรอก
เจ้าบ่าว
พูดถูก
เจ้า
ไม่
ไม่ไม่ใช่
เออเออ
แน่หรอก
ปัญหา
เจ้าสาวมาขาลากเลยขาลากเลย
ได้ได้รับ
ฮะ
พอเลยครับ
ความนิยมไหม
นะ
งานเยอะไหมครับงานเยอะไหม
งานก็
เออเออ
ถือว่าเยอะครับถือว่าเยอะครับเพราะว่ามีหลายตัวที่
ครับ
ได้รับรางวัลด้วยครับ
อ๋อ
ท่าเต้นของม้าแต่ละตัวมันแตกต่างกันยังไง
ครับผม จริงๆจะต่างกันอยู่ที่ที่ตัวเขาเอง
อ๋
ครับ
ครับผมเพราะว่าม้าเขาเนี่ยเขาเต้นเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว
อ แสดงว่าตัวเขาเองเขาจะรับแบบท่าไหนที่เขาชอบ
อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้วันนี้เอามาสี่ตัวมีชื่ออะไรบ้างเอ่ย
อ่ะ
อ่ะเอา
ซ้ายมือสุดของของ
เอ่อ
จากทางซ้ายมือสุดเลยตัวนู้น
เราครับ
ครับผมซ้ายมือสุด
เลย ผมผมเดินไปได้ไหมเนี่ยเดินได้นะไม่ไม่เป็นไรนะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ ม้านี่ข้างหน้าเข้าได้เลย
ครับ
เข้าได้เขาไม่เตะผมนะ
ครับ ไม่
ครับ
ถ้าเข้า
เตะครับ
โอเคครับชื่ออะไรตัวนี้ชื่ออะไรครับ
หน้านะครับ
พูดถึงม้านะครับไม่ใช่คนเลี้ยง
อ๋อ
อ๋อ เอาอย่างนี้อย่างนี้ที่
อันนี้อันนี้อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีนะฮะ
ที่ที่ปรึกษาเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมขอ
นี่ตัวนี้ตัวนี้ชื่ออะไร
ผ่านมาด้านนี้อ่ะ
แพนแพนด้าครับแพนด้า
แพนด้าแพนด้า
อ๋อชื่อแพนด้าตัว
ครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นเป็นแชมป์ครับผมเป็น
นี้พิเศษยังไงครับตัวนี้พิเศษยังไง
อ๋อเป็น
เป็น
แชมป์ครับ
แชมป์
แชมป์
แชมป์แชมป์หมายถึงยังไง
ครับ
อ๋อ
ฮะเป็น
เขาสามารถเต้นได้เข้าจังหวะแล้วก็สวยงามสรีระเขาเขาได้ครับ
แพนด้าเนี่ยดูเดี๋ยวดูดิเขาโยกหัวไปโยกหัวมานะฮะแพนด้าอายุกี่ปีแล้วฮะตัวนี้
ครับผมใช่ครับ แพนด้าอายุสามปีครับ
สามปีนะครับแต่
สามปี
ครับผม
ว่าจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าใช้งานได้ต่อไปอีก ยี่สิบสามสิบ ปีเลย
ถูกต้องครับ
โอ้เยี่ยมมากเลยนะสุดยอดอ่า
แดนอย่างเงี้ยเหรอครับ
แต่ว่าคือถ้า
อืมอืม
dance เนี่ยส่วนมากเราจะใช้ม้าที่อายุน้อยนิดนึง
อ๋อ
ครับผมพอ
ครับนี่แพนด้า
นี่
ครับ
ตัวต่อมาตัวนี้ชื่ออะไรครับ
แพนด้า ตัวนี้เอ่อโพกอไผ่ครับ
โพกอไผ่
โอ้กอไผ่
ซึ่งวันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับโพกอไผ่รับบทหนักมากนะฮะ
ครับ
ใช่ฮะ
นะ
โพกอไผ่รับบทหนักมากเลยนะครับ
เพราะว่ารับบทคุณโก้ไปเต็มๆเลยนะฮะ
เนี่ยขาสั่นเลยครับกึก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 เลยนะ
ครับ ไอ้ที่ขาสั่นคุณโก้นะฮะแกกลัวตกม้าเหมือนกันนะฮะนี่โพกอไผ่อันนี้อายุกี่ขวบแล้วครับ
อ๋อเหรอ นึกว่าอยากแดง
โพกอไผ่นี่อยู่เอ่อห้าขวบครับ
ตัวนี้ ห้า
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 ขวบแล้ว
ขวบ
ขวบครับ
น่ารักมากดูเนี่ยฮะม้าที่ผ่านการฝึกท่านผู้ชมฮะหัวเขาคอเขาจะอยู่อย่างนี้ฮะ
ก้ม
ใช่ครับ
คอเขาจะเขาก้มให้อย่างสวยงามทางด้านโน้นครับทางด้านโน้น
ด้านนี้ครับไปเลย
ได้ครับ
ทางด้านโน้นนี่อันนี้ยังเด็กหน่อยใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้เด็กครับอันนี้ขวบเศษๆครับ
ยังเด็กเลยอันนี้ขวบเศษๆชื่ออะไรครับตัวนี้ชื่ออะไร
ครับอันนี้น้องเสาครับ
น้องเสา
ครับผม
น้องเสา
โอ้ยดูขนตาสิ
ครับ
อ๋อ
เธอเอ้ยแม่คุณ
โอ้ขนตางอนมากเลยนะฮะน้องเสา
ใช่ครับนิสัยน่ารักด้วยครับพี่อ้อนครับ
เหรอครับอ๋อขี้อ้อนแต่เมื่อกี้ผมเห็นเขาเต้นเขาเต้นดีมากเลยนะ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วตัวนู้นชื่ออะไรครับตัวนี้
ครับ
ตัวนี้ชื่ออ่างเปาครับ
ชื่ออ่างเปาน้องอ่างเปา
อ่างโอ
ครับ
นะครับน้องอ่างเปา
ลักษณะทำเงินมากเลย
ใช่นะครับ
อ่างเปานี่ห้าขวบครับ
ห้าขวบนะครับ
ห้าขวบ
ครับผม
มาทางด้านตรงกลางนิด
อ่ะด้านนี้เชิญเลย
ได้เลยครับผม
นึงนะครับ
ครับอ่ะ
ค่าใช้จ่ายในการที่สมมติติดต่างว่าเฮ้ยเราอยากจะมีงานเราจะจ้างไปเนี่ยอยากจะได้อาชาแดนซ์ไปเนี่ยครั้งหนึ่ง
ได้เลยครับ ครับ
เออประมาณเท่าไหร่
ประมาณเท่าไหร่
เอ่อโดยเฉลี่ยถ้าเป็นต่อหนึ่งตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาท
ต่อหนึ่งตัวห้าพันบาทอ่า
ต่อม้าหนึ่งตัวใช่ไหมฮะยับ
ครับผม
เอามาสี่ตัวก็สองหมื่น
สอง
ถ้า
สองหมื่น
หมื่น
ถ้ารวยหน่อยมีไหมเอาสิบตัวมีไหม
ไม่รวมนักดนตรี
ได้ครับผมได้ครับเดี๋ยวลดให้พิเศษครับ
บางงาน อ๋อมีส่วนลดนะ
ม้าเนี่ยมันมีพยศด้วยนะท่านผู้ชมแล้วม้าที่ฝึกถ้าท่านผู้ชมดูดีๆจะเป็นม้าตัวผู้หมดเลยนะครับเมื่อกี้ผมก้มลงไปแล้วไปเห็นอาสเบเดเฮของเขานะครับ
ครับ ครับ เอาฮะ
ก็เลยรู้ว่าเป็นตัวผู้หมดเลยทำไมไม่ตัวเมียครับ
ตัวผู้หมดเลย
เอ่อม้าเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่เซนซิทีฟต่อเพศตรงข้ามมาก
อ๋ออยู่ด้วย
อ๋อ
ครับผม
กัน
อ๋อเข้าใจแล้ว
ถ้าอยู่ด้วยกันได้กลิ่นปุ๊บ
จะเป็นเรื่อง
จะ
จะไม่เต้น
งาน
ควบคุมไม่ได้
นะครับ
ครับผมเขาจะเต้นกันเองครับ
ครับ
ไม่เข้าใจแล้วคุณไม่แล้วเข้าใจแล้วคุณจักรพงศ์
อ๋อเขาจะเต้นกันเขาจะเต้นกันเอง
ครับ
ถ้าเราฝึกเราจะเอาตัวผู้มาก็ตัวผู้อย่างเดียว
ถูก
ถ้าจะเอาตัวเมียก็ตัวเมียมาอย่างเดียว
ส่วนมากตัวเมียเขาเอาไปเป็นแม่พันธุ์ครับ
ไม่เอามาฝึก
ไม่เอามาฝึกครับ
เอามาแต่ตัวผู้อย่างเดียวเพราะถ้าเกิดเอาตัวผู้ตัวเมียมาด้วยกันเขาจะ featuring กันครับ
ใช่เขาจะแดนกันเองสอง
ถูกครับ
เขาจะมา
คนนะ
featuring กันแน่นอน แล้วมันจะเป็นปัญหา
ถูกครับ
ใช่ไหมครับ
พี่จักรพงศ์ครับทีนี้ในหนึ่งงานนะเช่นแบบงานบวชเนี่ยระยะทางจะมันมันนานไหมกว่าเราจะได้ถึงโบสถ์
ครับผม
เออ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 
เพราะเมื่อกี้ผมเห็นม้าม้าไปปั๊บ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 
ไอเดียวกันไม่ใช่ ไม่ใช่ผมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วที่คุณอ้อถามคือตั้งใจจะถามว่า
จุด
เวลาที่ตัวหนึ่งห้าพันที่ว่าเนี่ย
ครับ
มันต่ออะไร
อ่าใช่
อ่า
คือจริงๆประเด็นเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ที่ม้าฮะจะอยู่ที่นาคมากกว่าฮะ
อ๋อ
ครับเพราะนาคร้อยละเก้าสิบขี่ม้าไม่เป็น
อ๋อมันจะวุ่นวายตรงนั้นเพราะฉะนั้นต้องมีคนสองคนคอยดู
ครับพอเราแห่ไปงอกแงกงอกแงก ต้องดูดูครับ
อันนั้นอันที่หนึ่งตอนนี้ที่บอกว่า
ครับ
ห้าพัน เนี่ย
ระยะ
ต่ออะไรต่อวันหรือต่ออะไร
ต่อหนึ่งงาน
ต่อหนึ่งงานโอ้ได้
ต่อหนึ่งงานครับ
ถ้าอ่ะถ้าสมมติเราเริ่มต้นเนี่ยปากทางสามแยกลาดพร้าวไปจบที่มีนบุรีนี่โอเคไหมงานอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่โอ้
อ้าว
ไม่ต้อง
ตาย
ก็ถ้านับ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วครับ
เอาพี่ว่าครับพี่ว่าครับ
ฮะ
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 เอ่อถ้าอย่างนั้นหนูแนะนำให้นั่ง บี ที เอส ไปดีกว่าครับผม
อ่านะฮะง่ายกว่าคือ
ก็ ก็นับเป็นงานน่ะ
ไม่ใช่มันเป็นไปไม่ได้เพราะงี้เพราะว่าคนที่ขี่อ่ะตัวนะมัน
อ๋อ อ๋อ
ครับ
อยู่ไม่ได้แน่นอน
จะยังลงไปมันอย่างเงี้ย
คนไม่เคยขี่ม้าขี่ไม่ได้จริงๆนะท่านผู้ชม
ลงมาคงจะบวชพรรษาหน้าครับ
ใช่ครับ
อ่าใช่ใช่ใช่เราจะเป็นอย่างนั้นนะครับเคยทำนาคตกมาบ้างหรือเปล่า
เออ เออ
เออไม่เคยครับ
โอ้จริงเปล่าอ๋อใช่มีสองคน
เพราะว่าจะมีคนดูแลตลอดครับ
เหรอครับ
ม้าที่เอามาฝึก จะต้องเป็นม้าที่มีลักษณะพิเศษ
ครับ
อ๋อ
อืม
คือทนต่อเสียงดังฮะแล้วก็คนเยอะๆไม่
เออใช่ใช่
ใช่
ตื่นเด็ดขาด
ใช่
โหนี่ฝึกยากมากนะเพราะโดย
ใช่
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยม้าโดยธรรมชาติเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่
ครับผม ตื่นฮะ
ตื่น
ตื่นมาก
ตื่นฮะ
ตื่นมาก
มาก
แต่แต่ตัวนี้ไม่ตื่นเลยนะครับ
ครับ
ครับตัวนี้ก็เลยจะตายครับผม
ตัวนี้ไม่ตื่นเลย จะตายกำลังจะ
ก็
ก็เลยจะตาย
ตาย ตัวนี้ไม่ตื่นกำลังจะตาย
หลังหัก
คิดว่าจะหลับแล้วล่ะฮะดูไม่ตื่นแล้วล่ะ
นะ ฮะ เฮ้ยคุณโก้คุณเก่งอ่ะคุณคุณคุณณวัฒน์ขี่ม้าได้ป่ะ
ได้ครับได้โอ้ธรรมดา
ได้ป่ะฮะ
ได้ครับ
ธรรมดาแต่
อ่า
ได้ครับ
ก่อนเกิด
ไหนไหนคุณ
สบายมากครับ
มาก็โอ้
คุณลองไปคุณไปขึ้นตัวนู้นคุณไปขึ้นตัวนู้นได้ป่ะได้เหรอ
สบายมากท่านผู้ชม
ได้เลยครับได้เลยครับ
เฮ้ยสบายมากครับ
ได้คุณอ้อคุณอ้อคุณขี่ได้ป่ะ
ได้ครับ
มา
ไปขึ้นตัวนู้นคุณไปขึ้นตัวนู้นไปตัวนู้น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 ผมตัวนี้ได้ป่ะ
ฝั่งนี้ก่อนนะ ได้
ได้นะครับ โอ้โหครับทำไมครับ
คุณไตรภพครับคุณไตรภพครับ
อ่า
ครับอ๋อรออะไรครับต้องรอ
รอผู้ช่วยขึ้น
ไปไหนครับไปไหนครับ
อ๋อต้องรอด้วยเหรอ
ต้องมีคนดึงด้านนี้
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวผมดึงให้
ต้องมีคนดึงด้านนี้
เฮ้ยผมจับได้ผมเป็นคาวบอย
ไม่ได้ไม่ได้อ่ะ
จริงป่ะ
อ่ะลองขึ้นครับอ่ะลองขึ้นครับ
แล้วแล้วทำไมอ่ะ
ไปไหมครับอ่ะลองขึ้นครับ
แล้วทำไมจับนี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ ค่อยๆขึ้นครับ
เดี๋ยวก่อนนะฮะรองเท้ามันยังไม่เข้า
ครับคุณอาระวังครับ
ทำไมอ่ะ โอ้ ทำไมเหรอเฮ้ยผมงงพวกคุณจริงเลย คุณไม่รู้เหรอว่าสมัยก่อน
อ่ะพี่อ้อพี่อ้อพี่อ้อขึ้นเลยแล้วเดี๋ยวดนตรีเตรียมพร้อม
ขึ้นเลย
ครับ
เออ
อ่ะ
แล้วแล้ว
สักยกสักยก
โอ้ย
แล้วขอจังหวะที่แบบเร้าใจที่สุดเลยนะ
ท่านผู้ชมต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับอาชาแดนซ์ขอบคุณคุณจักรพงศ์เป็นอย่างยิ่งที่กรุณากับรายการของเรานะฮะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โหมาถึงขั้นร้องโอก
ท่านผู้ชมฮะมันเป็นประเพณีที่ยังควรที่จะสืบสานอยู่ต่อและจะเป็นไปต่อไปอย่างที่บอกอยู่ไม่กี่จังหวัดในประเทศไทยแล้วหนึ่งในจังหวัดที่มีคือบ้านโป่ง
ครับ ครับ
ราชบุรีนะฮะ
ครับ
พวกผมคงจำเป็นจะต้องไปก่อนพักสักครู่พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนผมจะไปบ้านโป่งครับไปเฮ้ยดนตรี
น้องแฟร์น้องฟิล์มน้องเฟิร์นเป็นอย่างบ่อั กันเลยคุณพี่ สวัสดีครับ หนูโก๊ะตี๋รามบอยนะครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนเลยนะครับผมก็รายการ Twilight Show นะครับ อย่าลืมติดตามนะครับทาง BornTvOfficial นะครับ กดติดตามได้ อย่าลืมนะ เจอกัน น่ารักอะ